ให้มาในโตมีตัดหลังตรงนี้ซานโชโอ้โหดูครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Football Gaming ที เอ็ม สิบหก ขอนำคุณผู้ชมมารับชมรายการจำลองการแข่งขัน ในศึก ฟุตบอลคอนเฟอเรนซ์ลีกของชมครับตรงนี้ฟุตบอลถ้วยโอ้โหยุโรปคุณผู้ชม นัดนี้พาคุณผู้ชมมาจำลองการแข่งขันฟุตบอลเพื่อความบันเทิงครับ เชลซีครับวันนี้เปิดถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ต้อนรับการมาเยือนทีมแชมร็อคโรเวอร์สคุณผู้ชมครับทีมดังจากทางไอร์แลนด์คุณผู้ชม โดยส่วนนัดนี้ครับการจำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงครับผ่านทาง เอฟ ซี ยี่สิบห้า ครับและทาง Football Gaming ที เอ็ม สิบหก ครับรับหน้าที่ฝึกภาคบรรยายก่อนเกมการแข่งขันจริงครับ นัดนี้ครับแข่งขันจริงในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับแข่งขันเวลา สามนาฬิกาตรงตามเวลาประเทศไทยคุณผู้ชมติดตาม รับชมในการแข่งขันจริงให้ถูกลิขสิทธิ์ในทุกแพลตฟอร์มนะคุณผู้ชมครับ ตรงนี้ ในตัวการจำลองการแข่งขันจะมีแค่เฉพาะแมตช์นัดชิงเท่านั้นครับ มาตัวนี้ line up ของทางเชลซีครับระบบ สี่ ห้า หนึ่ง ตรงนี้ครับผู้รักษาประตูเป็นทางยอร์เกนเซ่นครับวันนี้ได้รับโอกาสครับแนวรับ สี่ คนมีคูคูเรยาโควิลดิซาซี่กุสโตนะครับส่วนมิดฟิลด์นำทัพโคพาเมอร์ซานโชเนโตเอนโซเฟอร์นันเดสนะครับรวมทั้งมีทางลาเวียนะครับส่วนหน้าเป้าเป็นทางนิโคลัสแจ็กสันคุณผู้ชมครับวันนี้ได้รับโอกาสด้วยครับ มา โอ้โหท่านใดเป็นแฟนคลับของทางเชลซีครับหนึ่งคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับรัวๆมาเลยคุณผู้ชมครับ มา ส่วนทาง ทีมเยือนบ้างคุณผู้ชมครับ ลูกทีมของทางซีเฟนเบรดลีย์ครับ มาในระบบ ห้า สอง สาม ครับผู้รักษาประตูเป็นทางโพสนะครับแผงรับ ห้า คนครับทาง โฮโนฮันนะครับมีเกรสมีโลเปสคารีและทางฟารุเกียครับส่วนแดนกลางสองคนครับมีทางวัสและโอนิวครับส่วนทางหน้ามีทาง แม็กนูตี้นะครับและมีเบิร์กและก็แมนดรอยคุณผู้ชมครับ ก่อนไปรับชมเกมการแข่งขันครับ Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเพื่อไม่พลาดความสนุกความมันที่นี่ครับ Football Gaming ที เอ็ม สิบหก เพราะฟุตบอลคือความสนุกครับจำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงตรงนี้ครับ เกมเริ่มครับคุณผู้ชมครับทางเชลซีเป็นฝ่ายเขี่ยวบอลก่อนเริ่มเล่นตรงนี้ ชุดสีน้ำเงินบุกจากซ้ายมาขวาครับส่วนทางทีมเยือนแชมร็อคโรเวอร์สตรงนี้มาในชุดสีขาวสลับกับสีเขียวครับบุกจากขวามาซ้าย ส่วนมาตรงนี้ที่ Football Gaming ที เอ็ม สิบหก ครับเพราะฟุตบอลคือความสนุกครับไปลุยไปมันกันครับคุณผู้ชมครับ เอนโซครับมีให้มาโคพาเมอร์ หม่งย้อนมาใหม่ครับพาเมอร์ตัวนี้พลิกบอลได้ บอลลุยขึ้นมาครับฝากกุสโตนะจะจ่ายไปติดตรงกลาง เกมขึ้นฝั่งซ้ายของทางทีมเยือนครับ แอนดรอย ย้อนมาครับ จะชิงกันสุดท้ายกุสโต หมุนมาแล้วเก็บบอลดึงจังหวะไม่เร่งครับแล้วตักตรงนี้สวยเลยครับข้ามมาถึงทางลาเวีย แจ็คสันครับไหลซ้ายมาซานโชคืนมาถึงนิโคลัสแจ็คสัน ขวาของเนโต้ครับให้มาที่ทางกุสโต อืมแล้ว โอ้โหจังหวะนี้เหมือนเป็นลูกล้ำหน้าคุณผู้ชมครับ แล้วล้ำจริงๆครับโอ้โหจังหวะที่เนโต้กลับเข้ามาในลายไม่ทันครับ matchday ในนัดนี้นะคุณผู้ชมครับก็เป็นทาง นัดที่หกนะครับเชลซีเก็บ โอ้ทั้งหมด สิบห้าแต้มเต็มเลยนะครับ ส่วนทางแชมร็อคโรเวอร์นะครับทีมอันดับที่หกนะครับมีอยู่สิบเอ็ดแต้มครับ อ้าวลุยใหม่ตรงนี้ครับพาวเวอร์ ให้มาถึงแจ็คสัน เนโต้ครับที่แหวกขึ้นมายัดมาถึงโคพาเมอร์ไหลคอตรงนี้แจ็คสันครับย้อนใหม่ลาเวีย บอลที่เคาะเล่นครับโคพาเมอร์ตรงนี้ บอลผ่านซ้ายมาคูคูเรยา จารอนซันโชขอกดโอ้โหดูครับ โอ้โห เอาแบบนี้เลยเหรอครับทางจารอนซันโช โอ้โหแล้วหนึ่งต่อศูนย์ครับบอลพุ่งตรงโอ้โหนิ่งๆแล้ว โอ้โหทะลุทะลวงแล้วกลายเป็นประตูขึ้นนำสุดสวยเลยครับดูซันโชครับมีตัวสกรีนแล้ววิ่งหนีหนีแล้วตรงนี้ตรงๆอู้ยดูครับ โอ้จังหวะ assist ของคูคูเรย่าครับดูจังหวะที่แตะแล้วไม่มีใครเข้าครับ โอ้แต่เนโต้วิ่งมาสกรีนแล้วดึงจังหวะหนีตรงนี้โอกาสที่วิ่งเข้ามาซัดของซานโช เปลี่ยนเป็นประตูขึ้นนำเลยครับ หนึ่งศูนย์ ครับทีมเชลซี โอ้เจ้าบ้านขึ้นนำเร็วเลยครับ ผลงานห้านัดล่าสุดของทางเชลซีนะผู้ชมครับโอ้พวกเขา ไม่แพ้ใครเลยครับแล้วก็ไม่เสมอใครด้วยดังนั้นห้านัดที่ผ่านมาชนะรวดเลยผู้ชมครับโอ้โหแล้วนัดล่าสุดพวกเขาก็เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะทางเบรนท์ฟอร์ดมาสองต่อหนึ่งนะผู้ชมครับมีคูคูเรย่าด้วยผู้ชมครับที่ซัดประตูไปครับ หนึ่งในนั้น สุดมากเลยคุณผู้ชมท่านใดที่รับชมในแมตช์นั้นก็คอมเมนต์มาได้นะครับและที่สำคัญมีนิโคลัสแจ็กสันด้วยนะครับโอ้แฟนเชลซีเอาใจช่วยด้วยนะครับที่ให้กำลังใจเต็มที่ครับ ส่วนคูคูเรย่าตรงนั้นก็ยังมีใบแดงที่โอ้ได้รับเหลืองแดงไปด้วยนะครับ อ้าวเดช กำลังมั่นใจครับเชลซี บอลมียัดมาแมกโนตี้มีกดแล้วมีโคกตรงนี้บอลยังคุกคิกอยู่ครับ โอนิวครับเก็บบอลได้ ฝากมาที่ทางวัด บอลพลิกดูเป็นช่วงเวลาของทางทีมเยือนได้ หาจังหวะได้สองบ้างครับ ลุยใหม่ตรงนี้ครับนิโคลัสแจ็กสัน ย้อนมาพาวเมอร์แจ็กสัน เอาเลยครับพาวเมอร์มีไหลตรงนี้จากจากรอนซันโชโอ้โหดูที่ ยัดเข้ามาในกรอบครับของพาวเมอร์ เพื่อนร่วมทีมชาติกันนะครับ โอ้แล้วซานโชตรงนี้ ฟอร์มขยับร้อนแรงขึ้นต่อเนื่องนะครับ เอา ไหนๆก็ไหนๆแล้วสอบถามแฟนเชลซีเลยนะครับ topic นี้เพื่อแฟนเชลซีครับ แฟนเชลซีคิดอย่างไรครับกับพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ของเชลซีในภายใต้การคุมทัพของเอนโซมาเลสกาครับมีลุ้นแชมป์ไหมคุณผู้ชมครับอยากรู้เหมือนกันโอ้โหมาแลกเปลี่ยนมาวิเคราะห์ให้ฟังหน่อยคุณผู้ชมครับถ้ามีลุ้นแชมป์เพราะปัจจัยอะไรบ้างครับโอ้โหแล้วต้องเสริมใครอีกไหมครับ มา มาแลกเปลี่ยนความเห็น สุดมันเลยตรงนี้คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวซีลุยต่อครับคูคูเรย่า ให้มาในโต๊ะมีตัดหลังตรงนี้ซานโชโอ้โหดูครับโพส มา เซฟยังไงครับดูจังหวะที่ตัดหลังตรงนี้จิ้มมาสวยแล้วครับอ้าวแต่สุดท้าย ว่า ก็เท้าซ้ายครับ โอ้ล้ำหน้าไปครับโอ้ยังแค่หนึ่งศูนย์ครับ ยังมีเวลาพอครับสำหรับทางสตีเฟนเบลดลีย์ครับผู้จัดการทีมของทาง โอ้ชามร็อกโรเวอร์สครับ แค่ลูกเดียว เบิร์ดครับให้มา บอลอยู่ที่โอนิวให้มาแมกโนตี้ บอลจะแหวกไปเองครับอพอผ่านเนโต้ ลงมาช่วย โอ้วิงแบ็กแล้วทำได้ดีครับ ลาเวียครับมีให้มาพาวเมอร์ โยนมาใหม่แจ็คสันเอาเลยครับจะจ่ายแต่ไอ้แทงทะลุแต่มันไม่ผ่านครับ เอาเลยครับวัส ให้มาที่ โอ้ทางแมนรอยครับฝากซ้ายมาออโนฮัน อ้าวแต่ตรงนี้ไปผูกตัดเกมแล้วมาอะไรครับนิโคลัสแจ็คสัน บอลจะฝากขวาแต่ การของบอล เหนียวแน่นดีเหมือนกันครับสำหรับทางแชมร็อคโรเวอร์สครับ เชลซีนี่ถูกอันดับสองนี่ไล่มาติดๆเลยนะครับนั่นคือวิกตอเรียเดกิวมาเลสนะครับ แข่งห้านัดมีอยู่สิบสามแต้มนะครับดังนั้นถ้าเชลซีต้องการ confirm ในการเป็นอันดับหนึ่งก็ต้องสามแต้มไว้ก่อนครับ ย้อนใหม่ครับเนโต้ให้มาพาวเมอร์พลิกตรงนี้โอ้โหดูครับพอบอก confirm ก็หนาวโชว์ไปเลยครับนี่โคพาวเมอร์ครับ โอ้โห ดูกลายเป็น โอ้เล่นง่ายและเล่นสบายเลยครับหลังจากนี้ครับดูจังหวะที่กุสโตครับย้อนดักเข้ามาเนโต้ไหลไปตรงนี้แล้วอู้สลัดลายล้ำหน้าชนะก็พลิกมา โอ้โหต้องมั่นใจด้วยครับเลือกกดมุมแคบซะด้วยครับ โอ้โหดูครับทางโพสก็พยายามปิดเสาแรกแล้วครับ โอ้อาจจะเป็นลูกที่คาดไม่ถึงนะครับ โอ้กลายเป็นทะลุทะลวงแล้ว โอ้จัดหนักจัดเต็มไปเลยคุณผู้ชมครับสองลูกครับครึ่งแรกไม่ถึงสี่สิบนาทีที่เชลซี เอาขึ้นนำตรงนี้ครับ เดี๋ยวดูครับทางทีมเยือนชามร็อกจะตวัดเข้ามาตรงกลางกุสโต มาเอง บอลไหลไปถึงทางเนโต้ครับ บอลยัดเหมือนจะย้อนหลังหน่อยโอ้โหดูครับแคลรี่ ตัดยาวไกลๆโด่งๆมาตั้งบอลตรงนี้มงชงมาได้ครับ อืมแล้วผู้ตัดสิน ย้อนมาแล้วครับ จังหวะที่บอลสัตว์ยาวไกลขึ้นมานะครับโอ้โหแล้วดูผู้ชมสีส้มเห็นไหมครับโยเกนเซนมาช่วยอ่านลายด้วยนะครับโอ้โห ของหลังคนสุดท้ายครับ ผู้ชมที่เล่นเป็นผู้รักษาประตูก็เรียนรู้ไปด้วยนะครับผู้รักษาประตูนี่ ในยุคนี้บทบาทในเกมนี่มีผลมากๆนะครับทั้งเกมรุกเกมรับนะครับ เอาไปฝึกกันครับเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนพาวเมอร์โอ้โห โอ้โหดูประตูที่สองของตัวเองยังไม่มาครับ โอ้จังหวะ ปั่นหนีบล็อกไปแล้วครับแต่บอลมันถักถักเสาไปคุณผู้ชมครับ ดู เอา อ่าคุณผู้ชม ชื่นชอบและเชียร์นักเตะคนไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผู้ชมครับ ท้ายครึ่งแรกแล้วคุณผู้ชม ศูนย์ของเชลซีครับเนโต้ ครั้งนี้พาบอลมาฝั่งขวาจะ ฝากสายมาเอาแต่จ่ายไม่ละเอียดครับซานโช ยังได้อยู่ เนโต้ครับหาเหลี่ยมอยู่ครับคืนมาซานโชจะคลึงแล้วยังได้อยู่ไหลมานิรัตแจ็คสันฮู้ฮูดูครับโพยังเซฟแล้วยังไงครับคูคิกแต่แก้ไขออกมาได้แต่ปั๊มบอลตรงนี้ลาเวีย โอกาสที่ได้รับตรงนี้ก็ไม่ยอมให้ โอ้ทาง ผู้ชามร็อกโรเวอร์ขึ้นบอลง่ายครับ แล้วมาอีกแล้วโฉบตรงนี้เอาพาวเมอร์ไหลมาแจ็คสันโอ้โห แปะซ้าย แปะซ้ายแบบนี้แล้วโอ้ในการแข่งขันจริงซัดไปด้วยจำลองการแข่งขันก็ฮอตไม่แพ้กันครับ สามศูนย์ ครับท้ายครึ่งแรก โอ้ได้เฮได้ลั่นๆเลยคุณผู้ชมครับจังหวะที่ เชลซี บอลยัดมาครับแล้วพาวเมอร์นิ่งจริงๆคุณผู้ชมครับ แม่ดึงนิดเดียวเท่านั้นครับแล้วไหลมาตรงนี้ มันเหลือแค่ประตูกับแจ็คสันนะครับ ยัดซ้ายตัวนี้ไป คมคมครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห สามศูนย์ พูนสวัสดิ์ครับครึ่งแรกตัวนี้เชลซีเล่นง่ายและสบายแล้วผู้ตัดสินเป่าหมดครึ่งแรกไปก่อนครับคุณผู้ชมครับ สามศูนย์ ที่ เจ้าบ้านเชลซีขึ้นนำไปก่อนคุณผู้ชมครับ โอ้แล้วครับเอนโซยังแสดงถึง โอ้ความตั้งใจอยู่ครับ สามศูนย์ ครับครึ่งแรกเชลซี นำแชมร็อคโรเวอร์สครับเดี๋ยวกลับมารับชมเกมในส่วนทางเวลาหลังครับ มาครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่การจำลองการแข่งขันฟุตบอลเพื่อความบันเทิงครับครึ่งหลัง เริ่มแล้วคุณผู้ชมครับ สามศูนย์ ที่เชลซีครับ ขึ้นนำไป ครึ่งหลังเล่นสบายขึ้นครับ นิโคลัสแจ็กสันครับ บอลยัดโอ้โหแล้วตรงนี้ถึงซานโชเข้าซ้าย แต่ เสียงนกหวีดมาครับ สิบเจ็ดนาทีเปลี่ยนตัวเร็วเลยครับทางดิแลนวัตส์ครับถูกถอดแล้วเอาทางแจ็คเบิร์ดลงมาครับ บอลเล่นสั้นครับโพสให้มาที่โลเปส เลสครับมี ยกบอลนี้บกย้อนมาใหม่ เอาละครับบอลพลิกตรงนี้เอาละครับ บอลที่จะตะลุยเข้ามาโควิล ย้อนมา ดักทางบอลได้สวยครับ ในโต้ขึ้นขวามา อุสโต ตอกส้นย้อนใหม่ ดูการประสานงานของทาง ผู้เชลซีทำได้ดีขึ้นนะครับ โคพาวเวอร์ นัดล่าสุดที่เจอกับทางเบรนฟอร์ดไม่มีแอสซิสต์ไม่มีประตูแต่โอ้เล่นนี่ได้ใจแฟนบอลเชลซีเต็มๆเลยคุณผู้ชมแฟนบอลเชลซีเห็นด้วยไหมครับ เป็นผู้เล่นที่ขาดไม่ได้เลยครับอ้าวตัวนี้ ตัวนี้มาดูเอเก้ ลงมาบ้างนะครับการที่ทดแทนทาง โอ้เล่นอย่างเนโต้ครับเดี๋ยวดูตรงนี้ฟรีคิกของพาวเวอร์โอ้โห ดูครับ ว่า จังหวะฟรีคิกตรงนี้มัน น่าจะไปช้อนใต้ลูกครับบอลมันตักโด่งออกไปข้ามคานไปเลยครับ คุณผู้ชมครับ ผลงานที่ทางเชลซีเนี่ย ในนัดต่อไปนะครับโปรแกรมของพวกเขาเดี๋ยวจะต้องมีไปเยือนทางเอเวอร์ตันนะครับวันที่ยี่สิบสองธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ คุณผู้ชม subscribe ช่องของเราเลยครับจำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงมันๆแบบนี้ครับ ต่อเนื่องเลยคุณผู้ชมครับ มาซันโชขอลองกดตรงนี้โอ้โหดูครับโพส ยังช่วยเซฟได้ดีอยู่ครับผู้รักษาประตู โอ้โหพยายาม ยังมีโอกาสได้สู้อยู่นะครับส่วนต่าง ที่เชลซีขึ้นนำไปสามลูกก็จริงนะครับแต่พอ นกหวีดมันยังไม่เป่าหมดเวลาก็ต้องสู้ให้ถึงวินาทีสุดท้ายครับ ลุยใหม่เอาเอนโซไปซัดติดบล็อกเกมสวนแล้วครับ แมกนาตี้ครับขึ้นขวามา ปาลูเกีย สัญญาณขอเปลี่ยนตัวทั้งสองฝั่งมาแล้วครับ เอาเมอร์ครับย้อนมาใหม่ กูคูเรย่า ให้มาที่ พาวเมอร์เอาอะไรครับ บอลชิงหนึ่งสองตรงนี้สลัดหลุดสวยครับ เอาแล้วถึงจารอนซันโชอื้อหือวันนี้ ว่า โอ้โหลายที่ทะลุไปนี่ ล้ำบ่อยจริงๆครับ เอาแล้วเปลี่ยนตัวทั้งคู่ครับทางคลาร์กลงมาแทนโฮโนฮันนะครับส่วนทางเชลซีครับ เป็นกองกลางตัวรับที่ยิ่งเล่นยิ่งดีครับโอ้ยิ่งเล่นยิ่งคุ้มราคาครับสำหรับทางไกเซโดคุณผู้ชมครับ เอาท่านใดเป็นแฟนคลับของไกเซโดบ้างคุณผู้ชมครับ คอมเมนต์มาหน่อยครับแล้วชื่นชอบเพราะอะไร อืมนะ ส่วนตัวแอดมินที่มองว่ายิ่งเล่นยิ่งดีจริงๆนะคุณผู้ชมครับโอ้โหแรงขึ้นเรื่อยๆคุณผู้ชมครับ มามาใหม่โอพาเมอร์ ผ่านขวามาครับ บอลที่ดึงจังหวะย้อนมาถึงมาโดยเก้ บอลฝากเอาแล้วตรงนี้ถอยมาแล้วโอ้โห ดูครับนิโคลัสแจ็คสัน เดียวๆเลยครับโอ้โหไปซัดตรงตัวครับ โอ้ยัง ไม่ได้ประตูที่สี่ครับโอกาสทองของเชลซี ยังสู้อยู่ครับตรงนี้แม็กนาตี้ บอลเหลี่ยมตรงนี้โควิวโอ้ ชิงเหลี่ยมจังหวะสุดท้ายแล้วโอ้ทำได้ดีเลยครับ ตัวนี้นิโคลัสแจ็คสันครับแทงบอลแนวลึกมา มาดูเอเก้ เป็นจังหวะไหลมาพาวเมอร์เหลี่ยมที่บังบอลอู้ไปจั่วลมโอ้โห เมื่อถูกสะกิดนิดเดียวครับ มาทางฝั่งของทางชามร็อกส์นะครับ พวกเขาก็เป็นทีมดังจาก โซนทาง โอลีกไอร์แลนด์นะผู้ชมครับห้านัดล่าสุดของพวกเขานี่ก็มีแพ้เพียงแค่นัดเดียวครับเสมอหนึ่งครับ ที่เหลือก็ชนะ สามนัดนะคุณผู้ชมครับโดยในนัดล่าสุดพวกเขาก็สามารถเอาชนะทางโบรักบานคาลูก้าไปได้สามต่อศูนย์คุณผู้ชมครับ เอาตัวนี้ขยับเปลี่ยนตัวบ้างครับโอกาสของคริสโตเฟอร์เอ็นคูคูครับลงมาทดแทนทางจารอนซันโชครับ แล้วลงมาได้บอลเลย ได้บอลตรงนี้จิ้มมาโคพาลเมอร์ พาลเมอร์ม้วนแล้วหยอดมาใหม่ครับโอ้โหแล้วพักบอลด้วยหน้าขาขอกดเลยโอ้โหดูครับโพส ว่าครึ่งหลังนี่ก็ โอ้ยังช่วยเซฟ โอ้ไม่ให้ประตูที่สี่เกิดนะครับ ดูจังหวะที่อัดตรงนี้มาครับลงมาใหม่กำลังขายังดีนะครับสำหรับทางเอ็นคูคูครับโอ้แต่จังหวะลอยตัวของโพส เมื่อมีแมวมองโอ้จากเหลียงอังกฤษมาดูหน่อยไหมครับลาลิกาสเปนก็ได้ครับเหนียวขนาดนี้ อ่ะมามาอีกทีนึงเนี่ยครับก็ก็ยังเซฟได้อยู่กับทางโพส สอบถามคุณผู้ชมครับผู้ชม มีท่านใดเป็นแฟนคลับของชามร็อกโลเวอร์สบ้างไหมคุณผู้ชมครับ คอมเมนต์มาหน่อยครับอยากอยากรู้จริงๆนะครับ เผื่อท่านใดที่ เคย โอ้ได้รับชมบอลลีกของไอร์แลนด์ก็มาแลกเปลี่ยนกันได้นะคุณผู้ชมครับ มาสังคมฟุตบอลดีๆตรงนี้บอลจะแทงแม่ถึงแจ็คสันครับแม่แต่ โอ้ขาน้อยๆมันยืดมาแล้วสะกิดทำให้ บอลยังไม่ถึงทางนิโคลัสแจ็คสันครับ เปอร์เซ็นต์การจ่ายบอลของทั้งสองทีมนี้ โอ้พอเพียงเท่าเทียมกันเลยครับ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กับ เจ็ดสิบเจ็ด นาทีผ่านหลุยตัวดิสอ้าวคูคูเรย่า ดักบอลมาครับมีเท่าไหร่ต้องใส่ให้หมดครับนัดหน้าของคูคูเรย่านี่แบนนะครับโอ้โห เกรสครับ เล่นบอล เดือนต้องหาประตูตีไข่แตกให้ได้ก่อนนะครับอย่างน้อยลดช่องว่างของส่วนต่างประตูให้ได้ครับ แอนดรอยครับจ่ายเข้ามาคูคูเรย่าดักได้อีกแล้วครับ บอลสวนของทางเชลซีเอ็นคูคู ข้างหน้าพาวเมอร์ตวัดมาสวยครับแจ็คสันเคาะซ้ายซ้ายถึงโคพาเมอร์ครับมีตักตรงนี้มาลุ้นแล้วโขกโอ้โหดูครับเซฟของโพส มา ดูครับกันเหนียวจริงๆครับนัดนี้ โอ้แต่ สามประตูที่ โอ้แกเสียประตูไปนี่มันยากเกินที่จะรับได้จริงๆคุณผู้ชมครับ โอ้แต่ผลงานตรงนี้แปดสิบสามนาทีผ่านโพส โอ้ผลงานน่าประทับใจเลยครับ เอาเชลซีซื้อหน่อยไหม <laughs> อ่ะตรงนี้ ท้ายเกมมีการเปลี่ยนตัวครับแกรี่โอนิลครับถูกถอดออกแล้วทางเป็นวิชชี่โทเฟลนะครับมี ลงมาในช่วง หกนาทีก่อนทดเวลาบาดเจ็บโดยประมาณคุณผู้ชมครับ จบแมตช์นี้คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปรับชมจำลองการแข่งขันในช้างศึกฟุตบอลทีมชาติไทยเรานะครับช่องของเราก็จำลองการแข่งขันไว้ด้วยนะครับทั้งทัวร์นาเมนต์เลยมันๆคุณผู้ชมครับมันๆ อ่ะบอลฝากมาคูคูเรย่า ดักมามาที่เอ็นคูคูครับ พอเมอร์ แจ็คสันยังได้รับโอกาสอยู่ครับบอลไหลมาตัวนี้มาโดยเก้ขอโอ้โหดูครับพาวเมอร์เติมมา โอ้โหไม่ไหลให้ ประตูที่สี่ของเชลซีที่พยายามจะเร่งก็ยังไม่ได้แต่ตรงนี้เอาเลยครับมาใหม่มาอีกทีหนึ่งแจ็คสันโอ้โหดูครับโพส โอ้ครึ่งหลังแกเซฟกระจายเลยครับ แต่พาวเมอร์ดูครับกดบอลแล้วดูแววตาครับคุณผู้ชมครับ ปั่นเข้าเลยไหมครับแบบเนี้ย เนี่ยครับดูยังเน้นอยู่เลยครับ โอ้ส่วนแฟนบอลเชลซีตรงนี้ได้เฮเลยคุณผู้ชมครับ มาด้วยแก้ อ่อนให้มายัดตรงนี้โอ้โหมีกดแม่จอจอก็ยังโอ้โหยังไม่ได้ โอ้โหเวลาสามนาที จังหวะที่กดตรงนี้ไปคุณผู้ชมครับแล้วโพสอีกแล้วครับ โอ้โหแกจะเหนียวไปไหนเลยครับนะโอ้โห ถ้าไม่นับครึ่งแรกนี่แกยังไม่เสียประตูนะครับนับเฉพาะครึ่งหลังนี่โอ้โหดู แม่ถ้าแกไม่เซฟนี่จะไปถึงไหนเลยคุณผู้ชมครับนะ เอาจำลองการแข่งขันในนัดนี้ในศึก EufaConferenceLeague นี่ก็จะมีแค่เฉพาะแมตช์นัดชิงนะคุณผู้ชมครับแต่การแข่งขันจริงเนี่ยสนามจะเป็นสแตมฟอร์ดบริดจ์บ้านของทางเชลซีนะครับเข้าใจให้ตรงกันคุณผู้ชมครับมากันต่อครับท้ายเกมตัวนี้ทดครบแล้วคุณผู้ชมแล้วถูกสกิดตรงนี้โดยไกเซโดผู้สินให้เล่นต่อครับแจ็คสันมีไขว้มีสับไหลมาย้อนหลังโอ้โหแล้วตั้งเกมสวนหน่อยแล้วผู้ตัดสินเป่าจบเกมไปเลยครับ สามศูนย์ ที่เชลซีทำได้ครับกับสามแต้มในการจำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงครับเชลซีสามารถเอาชนะทาง แชมร็อคโรเวอร์สไปได้สามต่อศูนย์ครับขอบคุณคุณผู้ชมนะครับ Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมความสนุกความมันที่นี่กับ Football Gaming ที เอ็ม สิบหก ฟุตบอลคือความสนุกครับ สุขภาพแข็งแรงคิดดีทำดีพูดดีทั้งเฮงทั้งรวยเลยคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ